อาเล็กโบพร้อมใจการเช็คอินคาเฟ่ดังมีโมเมนต์ความหวานออกมาให้ได้ติดตามกันอยู่เรื่อยๆเลยล่ะค่ะสำหรับคู่ของพระเอกหนุ่มอาเล็กธีรเดชและนางเอกสาวโบเมลดาดังก่อนหน้านี้อาเล็กออกมายอมรับว่ากำลังตามจีบสาวโบอยู่และได้พูดอ้อนๆว่าไม่อยากโสดแล้ว ในขณะที่โบก็เขินหนักมาก และก็ยอมรับว่ากำลังคุยกับฝ่ายชายอยู่จริง ก็คุยเรื่อยๆไม่รีบร้อนอะไร เพราะที่เป็นอยู่ทุกวันก็มีความสุขดี ซึ่งหลังจากที่ประกาศว่ากำลังจีบๆกันอยู่นั้น ก็มีโมเมนต์ความหวานออกมาให้ได้ติดตามกันเรื่อยๆล่าสุดทั้งคู่ก็พร้อมใจการลงภาพเช็คอินที่ร้านกาแฟ ซึ่งแม้จะไม่มีรูปคู่หลายคนก็เข้าใจดีว่าร้านเดียวกันแหละ และคงผลัดกันถ่ายรูปแน่นอน ซึ่งก็มีเพื่อนพี่น้องคนบันเทิง รวมถึงแฟนๆก็เข้ามาคอมเมนต์แซว งานนี้หนุ่มอเล็กก็ได้ออกมาโพสต์ภาพตัวเอง พร้อมแคปชั่นอิโมจิค้อนรูปโลก ซึ่งก็ทำแฟนๆหลายคนเข้ามาคอมเมนต์แซวสนั่น ซึ่งสาวโบก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่าหน้ายักษ์ท่ามกลางเพื่อนพี่น้องคนบันเทิงและแฟนๆก็เข้ามาคอมเมนต์สนั่นเลยค่ะว่าใครถ่ายให้อ่ะ ช่วงนี้หน้าตาดูมีความสุข แคปชั่นคืออะไรโลกทั้งใบหรอ แฮชแท็กขออนุญาตแซว เอาเป็นว่ายังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทั้งคู่ด้วยนะคะ เชื่อว่าถ้าได้คบกันจริง ก็คงจะเป็นอีกหนึ่งคู่รักคนบันเทิงที่น่ารักมากๆ เพราะต่างก็เป็นคนแมนๆและชอบยิงมุกทั้งคู่ด้วย เชื่อว่ามีสีสันในชีวิตคู่แน่นอน